สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 15 มกราคม 68 เด้อค่ะ เอาพบพ้อกันคลิปนี้มีตัวเลขหวยซองเลขลับๆ มาเว้ามาฝากมาต้อนจ้า ทางเซียนเพิ่นเพิ่งส่งมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกมาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังจ้า 09 ตรงๆ พี่น้อง วิ่งบนกับเขาไปที่ 0 เด้อค่ะ เพิ่นให้วิ่ง 0 กับ 1 เนี่ยออก 09 เนาะจ้ะ สำหรับเลขล่างจับคู่พลาดพี่น้องจ้า ให้ 41 ออก 51 แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นกะเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังเนาะค่ะ ทางหวยซองเลขลับๆ มื้อนี้มื้อสันวันดีจ้า เพิ่นเพิ่งได้ส่งมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแวะๆ แวะๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง FC ก็ถามมาหลายจ้ะ สำหรับหวยซองเลขลับเนาะค่ะ แยกบนแยกล่าง เลขบ่หลายพี่น้อง แยกให้เบิ่งพร้อม ถ้าผู้ใดมักเลขแล่นเพิ่นก็ลองหยิบยกไปเปรียบเทียบอาจารย์ที่เพิ่นเด็ดๆ ดังๆ เนาะค่ะ สำหรับเลขวิ่งประกบเลยค่ะ เลขวิ่งทางหวยซองเลขลับกะแม่นคือกันพี่น้องจ๋า อันนี้สถิติงวดก่อนเนาะจ้ะ บาดนี้สิให้มาเบิ่งเนาะค่ะ ตัวเลขงวดนี้ เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาเมื่อกี้นี่จ้ะ เนี่ย ให้สาวบ้านนาไปเว้าเอาเด้อ ว่าซั่นว่าค่ะ เพิ่นบ่สะดวกเนาะค่ะ เพิ่นบ่ว่าง แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ให้รวยๆ เพิ่นว่ารวยๆ กันทุกคนนะครับ อ้าว เช่นกันเด้อค่ะ เซียนขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง เนี่ยจ้ะ สดๆ ร้อนๆ เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกรา 68 บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเด้อจ้า นี่ วิ่งบน 9 กับ 4 พี่น้อง สามตัวเม็ดเดียว 491 491 เม็ดเดียวคูลูพี่น้องคะ จ้ะ จับให้คือ 91 94 ที่เพิ่นเน้นๆ ขีดเส้นใต้แดงๆ ให้นี่คือตัวเน้น 91 กับ 94 ข้างไอ้ 54 นี่คือตัวกันไว้จ้ะ เลขล่างนี่วิ่งไปที่ 8 กับ 1 จับคู่ให้คือ 81 กับ 83 41 นี่คือตัวกันจ้ะ ที่ขีดสีน้ำเงินนี่คือตัวกัน ขีดเส้นใต้สีแดงๆ นี่คือตัวเน้นจ้ะ คือบนเน้นๆ สองหาง ล่างก็เน้นสองหางจ้ะ โอ้ เลขงามคักพี่น้องจ้า มักนำอยู่แล้ว บัก 9119 นี่ เบิ่งอยู่นี่ก็สิเพิ่นสิตัดเล่นอยู่ค่ะ สามตัวเม็ดเดียว 491 นี่จ้ะ เอา เดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า ค่ะ ตามนี้ค่ะ เขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะ หวยซองเลขลับๆ เนาะค่ะ กะเป็นชื่อหวยซองเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นสิใส่ชื่อนี้ตลอดค่ะ หวยซองเลขลับๆ ในงวดวันที่ 17 มกรา 68 จ้ะ เพิ่นแยกชุดบนล่างให้พร้อมเด้อพี่น้องจ้ะ ชุดบนเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ชุดบนวิ่งไปที่ 9 กับ 4 เด้อค่ะ จับสองตัวให้ 91 94 กับ 54 สามตัวเม็ดเดียว 491 พี่น้อง 491 เม็ดเดียวโคโล ตัวเน้นที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้คือ 91 กับ 94 ไปกลับนำเด้อพี่น้องค่ะ ไปกลับด้วยจ้า เลขงามพี่น้อง มักนำเพิ่นอยู่เด้อ มักฮอดสามตัวพุ้นละ 491 นี่ ต่อยไว้เบิ่งค่ะ 91 94 นี่ ซื้อได้บ่เนาะ เลขติดเก้านี่ก็รู้สึกว่าดังอยู่เด้จ้ะ อันนี้ชุดบนเด้อจ้ะ สำหรับชุดล่างเนาะค่ะ ชุดล่างวิ่งไปที่ 8 กับ 1 จ้า จับคู่ให้ 81 83 41 จ้ะ เน้นให้คือ 81 แล้วก็ 83 จ้า เลขงามจ้ะ เอา สังเกตทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำจ้า นี่จ้า เปรียบเทียบสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งพร้อม งวดหว่างหั้นคือ 9 เข้าไปที่ 09 เนาะจ้ะ เต็มๆ เลขวิ่งแตกสนั่นจ้ะ ก็ถือว่างวดแรกเดินดีเด้อพี่น้อง งวดหว่างหั้น ต่องวดที่สอง เดี๋ยวสาวบ้านนาจะจับสถิติหวยซองเลขลับให้ว่า เดินดีจักงวด เลขวิ่งเดินดีจักงวด จับคู่จักงวดเนาะค่ะ จับสถิติเพิ่นเด้อค่ะ งวดหว่างหั้นเสียดายค่ะ เพิ่นให้ 41 ออก 51 เนาะค่ะ บ่นั้นแตกบนแตกล่างเด้อจ้ะ งวดนี้ยังมี 41 ติดอยู่เด้พี่น้อง สังเกตแล้วนี่ เลข 1 เพิ่นสิเด่นล่าง เอ๊ะ 1 มันสิมาฮอดสี่ห้างวดติดบ่ค่ะ มันเดินดีสามงวดติดแล้วเด้ สำหรับติด 1 เลขล่างเนี่ย เอาพิจารณาเบิ่งค่ะ มักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ ขัดก็เลื่อนผ่าน เดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอเนาะ จ้ะ แคปหน้าจอจ้า หวยซองเลขลับๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเปรียบเทียบกับหวยซองเลขลับสนามบินพร้อมพี่น้อง เพราะว่าชนกันบ่งวดนี้ คิดว่าเลขสิชนกันเด้พี่น้อง อันนี้ เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันจ้ะ เพิ่นเฮ็ดมาแล้วเพิ่นสิมาเปรียบเทียบกันเนาะค่ะ หวยซองเลขลับกับเลขลับสนามบิน นี่เด้อค่ะ ทวนให้ฟัง เลขลับสนามบินเพิ่นก็สุดยอดแม่น ชนกันอีหลีพี่น้อง 38 กับ 18 แต่ว่าเพิ่นชนโตกลับ เอาเปรียบเทียบให้เบิ่งจ้ะ ถ้าชนกันยามใดมีเฮเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ ชนไปที่ 8 แต่ว่าชนเป็นตัวกลับพี่น้อง ทางเลขลับๆ สนามบินให้ 38 กับ 18 แม่นบ่ แต่เพิ่นให้ 81 กับ 83 ชนกันที่เลขวิ่งกับชนกันเด้อค่ะ เอาพี่น้องคะ มีเฮแท้ เลขล่างจ้ะ ชนกันที่ 3883 และ 1881 ค่ะ เปรียบเทียบเบิ่งเด้อค่ะ งวดหว่างหั้นกะชนกันเนาะค่ะ เลขวิ่งเพิ่นกะชนกันเด้อ งวดหว่างหั้นกะแตกสนั่นหวั่นไหว เอาพิจารณาเบิ่งค่ะ ถึงเลขหวยซองเลขลับๆ กับเลขลับๆ สนามบินเนาะค่ะ อ่านหัวข้อพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าเลขที่หวยซองเลขลับนี่เป็นเลขลับสนามบิน เพิ่นเอามาฝากมาต้อนเนาะค่ะ เพราะว่ามีแต่คนรู้จักล่ะค่ะ เพิ่นที่ชอบมักตัวเลขนี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นนำมาแบ่งปัน แล้วเพิ่นสินำสองสูตรเนี่ย ถึงของเซียนเลขลับๆ สนามบินกับหวยซองเลขลับมาเปรียบเทียบกัน ว่าชนกันบ่ เพิ่นชนกันนี่เพิ่นอัดอย่างคักเลยเด้พี่น้อง กะลองพิจารณาเบิ่งค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาก็ว่าให้ต่อยบนล่างไว้นำแน่เด้อค่ะ เพราะว่าเลขบ่หลายหาง สมมุติว่า 8118 8338 9119 9449 ประมาณนี้ บนล่างทิ้งไว้นำจ้ะ เน้นบนกันล่างไว้นำก็ดีเนาะค่ะ เอา ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อพี่น้อง ถืกปิดกันคักๆ ค่ะ เห็นคลิปนี้รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง